กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับช่อง MOtyChannel กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีเกมใหม่ ซึ่งตอนนี้ เป็นกระแสมากที่สุดแม้กระทั่ง TikTok YouTube แล้วก็แอปอื่นๆนะครับผมตอนนี้มันดังมากๆเลยนะครับเพื่อนๆอ่ะจะเป็นเกมอะไรเกมยังไง หรือว่าเป็นแนวไหนนะครับผม ไปเจอกันในเกมครับเพื่อนๆโอเคครับก็เป็นเกม supermarket simulator นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะชอบกันหรือเปล่านะครับผมแต่ผมอยากเล่นเกมนี้มากเลยนะครับผมก็คือมันเป็นกระแสผมว่าคนก็น่าจะชอบชอบกันนะครับผมอ่ะโอเคอันนี้ผมก็คือแบบซื้อมาแล้วก็มาเล่นตามแบบสตรีมเมอร์คนอื่นๆเนาะเพราะว่าคือเห็นเขาเล่นแล้วแบบเอ้ยมันอยากมีร้านเป็นของตัวเองว่ะอะไรเงี้ยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะ new game นะครับเพื่อนๆ อ่ามาดูกันว่ามันมีอะไรนะครับผม อ้าว Welcome to Supermarket Simulator แล้วไม่มีให้ผมตั้งชื่อร้านชื่ออะไรเลยเหรอ อันนี้คืออะไร อ๋อยัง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  อ่าอันนี้น่าจะเป็นแบบสั่งของเนาะ คือตอนนี้คือมันมี mod อยู่นะครับแต่ผมขอยังไม่เล่นแบบลง mod นะ อ่ะโอเคอันนี้คืออะไรเอ่ย อ่าที่ผมดูดูมาก็ โอเคนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกแบบของที่เราแบบต้อง ต้องสั่งมาเนาะอ่ะอย่างนี้นะครับผมเอามาทุกอันเลยนะครับ ตอนนี้เงินผมมีอยู่ประมาณ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวทุกอันไม่ได้ทุกอันไม่ได้ทุกอันไม่ได้ <laughs> อ่า อันนี้เท่าไหร่โอ้สามสิบห้าบาทเลยเหรอสามสิบห้าดอลเลยเหรอ อ่าผมจะขอเป็นอันนี้แล้วกันไม่รู้อะไรเลยนะครับผมมาปุ๊บแล้วก็มันให้ผมเล่นเลยอ่ะ อ่ะเกินไป อ่ะเกินก็เอาออกอ่ะ โอเคซื้อมาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมแล้วก็ โอเค อ่าของมาแล้วนะครับผม โอเคอ่าเปิดแล้วก็ ใส่เป็นอะไรอ่ะ G ใช่ไหม เอาไม่ใช่ อ่า cancel R เหรอ R R R ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ C close อ๋อกดแช่ครับเพื่อนๆ อ่าโอเคครับผมแล้วก็ไปทิ้งเนาะ โอเคแล้วก็เอากล่องอื่นมานะครับผม อันนี้เป็นซีเรียลนะครับผมก็จะเอาไว้อยู่ข้างๆกันเลยเนาะ โอเคอ่าได้อยู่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  แล้วก็อันนี้เป็นอ่า น่าจะเป็นแป้งอะไรสักอย่างนะครับผมผมเอาไว้ฝั่งนี้แล้วกัน อ่าโอเคแล้วก็เอาไปทิ้งนะครับ โอเคแล้วก็จะมีการปรับราคาด้วยนะเพื่อนๆ อ่ะดูที่ว่า ราคา Market Price ก็คือ สามจุดเก้าหก ดอลนะครับ ก็อันนี้น่าจะเป็น ขอได้เป็นกำไรปะ ผมขายเป็น สามจุดสี่ แล้วกัน อ่ะ สี่ดอลแล้วกันนะ อ่า โอเคนะครับผม ก็ไม่รู้จะแพงจะถูกแค่ไหนเนาะ อันนี้ สี่จุดแปด ก็ขายเป็น สี่จุดเก้า แล้วกันนะครับผม มันก็ต้องมีกำไรกันบ้างแหละ เออ อันนี้ สามจุดสอง อันนี้ผมเอาเป็น สามจุดสอง แล้วกันนะ อ่า โอเคนะครับผม แล้วก็ขอให้ผมเปิดร้านแล้ว โอเคครับผม เชิญได้เลยครับผม เปิด กูเชิญใครวะเนี่ย อ่า ได้ คุณผู้ชายคนนั้นจะมาซื้อของที่ supermarket ผมใช่ไหม อ่า เชิญเลยครับผม ร้านของผมเปิดแล้วนะครับ เออ เอา มาเมื่อไหร่เนี่ย อ่ะ อ่า อันนี้นะครับผม ราคาเท่าไหร่เนี่ย อ่า ผมต้องทอนเขาเท่าไหร่นะ เขาจ่ายมา สามจุดสอง ใช่ไหม ต้องทอน หนึ่งจุดแปดศูนย์ หนึ่ง อ่า ใช่ปะ อ้าว ไม่ใช่ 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 ทอนผิดทำไงวะ อ่า remove อ่า remove remove อ่า โอเค อ่า อันนี้ หนึ่ง อ่า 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 แล้วก็ อ่า โอเคครับผม แล้วไงอ่ะ กด อ่า กดอะไร กด กด space bar โอเคครับผม อ่า เริ่มได้แล้ว เริ่มได้ อ่า อันนี้จ่ายเป็นการ์ดนะครับผม แปดจุดเก้าศูนย์ นะครับผม อ่า โอเคครับผม คนนี้ เชิญครับผม อืม ร่ำรวย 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 อันนี้ต้องจ่ายเป็น สี่สิบหก นะครับผม อ่า โอเคครับผม เชิญใจ อืม อ่า อันนี้ อ่ะ ไม่มีทอนนะ มีทอนปะ มี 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 ขอโทษครับผม อ่า สี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ อ่า โอเคครับผม เชิญครับ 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 อืม ไอ้เจ๊คนนี้ ศูนย์จุด อ่า โอเค อืม อันนี้เท่าไหร่ เจ็ดจุดสองศูนย์ ขอบคุณครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาอุดหนุนผมนะครับผม อ่า เจ๊ เจ๊จ่ายเป็นบัตรใช่ไหม อ่า โอเคนะครับ สองจุด โอเค อ่า โอเค ผมก็ ตอนนี้ของผมก็ยังเหลือเยอะอยู่ เดี๋ยวผมมี ห้าสิบเจ็ด ดอลแล้วเนาะ ผมก็จะสั่ง ไอ้ ไอ้เนี่ย ไอ้ซีเรียลตัวนี้นะครับผม มาขายดูเนาะ อ่า โอเค โอเคนะครับผม มาปุ๊บ อ่า เชิญครับ เชิญ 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 อ่า เดี๋ยวผมมีซีเรียลแล้วนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมขอปรับราคาก่อนนะ ใจเย็นนะ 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 ใจเย็นครับผม เดี๋ยวผมไปเนาะ อ่า สามจุดศูนย์ศูนย์ แล้วกันนะครับผม โอเค ได้กำไร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เนาะ มาแล้วครับ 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 อ่า จ่ายเป็นเงินสดนะครับผม ก็ต้องทอน อ่า สิบเซนนะครับผม อ่า เชิญครับเจ๊ เชิญครับ เชิญ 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 อ่า โอเค หยิบได้เลยครับ อ่า ตอนนี้ของของที่ร้านเราก็ยังไม่มีเท่าไหร่นะครับผม เฮ้ย ทำไมคุณรู้สึกเหนื่อยยังวะ อ่า โอเค อันนี้ แปดจุดหนึ่งศูนย์ ครับผม โอเคครับผม อ่า เชิญครับเจ๊ วันนี้เจ๊แบบ อืม เอาซีเรียลนะครับ ซีเรียลมีสองแบบนะครับผม มีโกโก้ครันช์นะครับผม แล้วก็ซูซูเนาะ อ่า เจ๊ อ่า เอาเงินสดมาเนาะ อ่า ต้องทอน อ่า ไม่ต้องทอนนี่ อ่า โอเคครับผม เชิญครับ เชิญครับ เชิญ เชิญ เชิญครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นคลังสินค้าของเราเนาะ อันนี้เราแบบยังไม่ได้เปิดคลังสินค้านะครับผม อ่า โอเค เชิญครับคุณผู้ชาย โอเคครับผม เข้ามาเลยครับผม อ่า อันนี้ผมใกล้จะหมดแล้ว ผมต้องสั่งแล้วนะ เฮ้ย รู้สึกเหนื่อย อ่า ผมสั่งน้ำมัน แล้วก็อันนี้เนาะของใหม่นะครับผม สั่งเข้ามาเลยนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว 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 มาแล้วครับผม โอเคนะครับผม จ่ายเป็นบัตรเนาะ แปดจุดเก้าศูนย์ นะครับผม อ่า โอเค ของผมมาแล้ว รอแป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมมาแล้ว ผมมาแล้ว มาแล้ว อันนี้เป็นแป้งนะครับผม จะไว้ชั้นตรงนี้นะครับ ผมจะแยกส่วนนะเพื่อนๆ แยกส่วนนะครับผม เดี๋ยวได้แป๊บหนึ่ง โอ้ รู้สึก อื้อหือ <laughs> รู้สึกเหนื่อยว่ะ อ่ะ หกจุดสองศูนย์ นะครับผม อ่า เชิญครับผม อันนี้จ่ายเป็นเงินสดนะครับผม อันนี้ อ่า โอเค ไม่ทอนเนาะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวผมมาปรับราคาก่อนเนาะ อันนี้ราคาเขาอยู่ที่สามจุด อ่า จะเป็นนิดหน่อยอ่ะ อืม กำไรนิดหน่อยนะครับผม ไม่เอาเวอร์วังอะไรขนาดนั้น แล้วก็มีพวกน้ำมันนะครับ อ่า น้ำมันก็จะอยู่แถวๆนี้นะครับผม อ่า วางเลยครับผม ใจเย็นนะพ่อหนุ่ม อย่าเพิ่งหยิบนะ อย่าเพิ่งหยิบนะ ยังไม่ใส่ราคานะ โอเค โอเค มาแล้วครับ มาแล้ว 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 อ่า จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับผม จ่ายเป็นบัตรเครดิตอะดีแล้วนะครับผม ผมจะได้แบบ อ่า โอ้โห เงินสด อันนี้ อ่า โอเค ไม่ทอนนะครับผม เอ็ด อ่า อันนี้ผม มา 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 โอเคครับผม เดี๋ยวผมไปใส่ราคาก่อน ใส่ราคาก่อน อ่า อันนี้สี่เหรอ ประมาณ สี่จุดหก แล้วกัน อ่า กำไรนิดหน่อย กำไรนิดหน่อยครับผม เฮ้ย ลูกค้าเริ่มเงียบแล้ว เราต้องเอาของมาจัดนะครับผม อันนี้ผมหมดแล้ว ผมต้องใส่นะครับ อ่า เต็ม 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 อ่า G อ่า R ใช่ไหม ไม่ใช่ โค้ด C G เอ่อ อ่า ครับผม เมื่อกี้ผมมีปัญหานิดหน่อยครับผม อ่า แล้วก็อันนี้ อ่า ไม่ต้องทอนครับผม ขอบคุณครับผม โอกาสหน้าเชิญใหม่นะ แล้วก็ อ่า เงินสดต้องทอน แปดสิบ เซนต์นะครับ โอเคครับผม อ่า โอเค ไอ ไอซีเรียลอันนี้ผมหมดเนาะ ผมต้องสั่งเพิ่มนะครับ มาอย่างละหนึ่งก่อนเนาะ ตอนนี้ โอเคครับผม โอเค เชิญครับผมเชิญครับผมเชิญร้าน supermarket ลุงหยงคาเฟ่นะครับผมไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ลุงหยงคาเฟ่นะครับเป็นตัวอะไรตัว G เป็นในฝั่งของ MOtyChannel นะครับผม MOty คาเฟ่นะครับลุงหยงมาจากไหนวะอ่าอันนี้ต้องทอนหนึ่งเซน เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องทอนอ่า ไม่ใช่ผมต้องทอน ผมต้องทอนตรงนี้ อ่าโอเค ไม่ทอนเกินใช่ไหมเมื่อกี้ เชิญครับจะ ผมต้องเปิดไฟหน่อยนิดนึง แต่ผมเออผมมีไฟอยู่นี่ว่า อ่าโอเคร้านผมสว่างขึ้นแล้วครับทุกคน อันนี้จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับผม แปดจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมโอเค คนนี้นะครับจ่ายเป็นบัตรเครดิตเหมือนกัน จ่ายบัตรเครดิตดีแล้ว คนนี้ซื้อเยอะนะครับผม อ่าอันนี้ก็ขนมปังผมใกล้จะหมดแล้วนะผมต้องสั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งนะครับแล้วก็ อ่า มีอะไรอีก อันนี้เป็นอะไรอันนี้เป็นอันนี้นะครับผม เอ๊ะไม่ใช่ อ่ะโอเค โอเค ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มกว่าแล้วนะครับผมร้านผมจะปิดประมาณสามทุ่มนะครับ อ่าจ่ายเป็นเงินสดมานะครับผมต้องทอน อ่าอย่างนี้ครับผมโอเคครับผม เฮ้ยหานี่ไม่เจอ ไอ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 อะไรวะ ไอ เอฟ ยู อันนั้นมันคืออะไรวะ อ๋ออันนี้หมดผมหมดดีว่า โอเค เอ้ยก็ว่าอยู่ ขอโทษที่ลูกค้าทุกคนด้วยนะครับผมที่อือหือผม ผมหาของไม่เจอครับผม ไม่ใช่หาของผมไม่เติมของนะผมต้องขอโทษด้วยอ่าโอเคคนนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะใส่เป็นอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาวางเอาวางไว้ก่อน อ่ามาแล้ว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  โอเคอ๋ออันนี้หมดนะครับผม ซึ่งมันอยู่ตรงนี้นะครับโอเค เชิญครับเชิญครับเชิญครับผม อ่าขนมปังขนมปังผมจะหมดแล้วนะครับ โอเคอ่าเชิญครับผมเชิญครับเชิญมาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้ซื้อเยอะนะเนี่ย อ่าโอเคครับผมโอเคไม่ต้องทอนนะครับ อ่าโอ้เจ๊ เจ๊ซื้อโอ้โหเจ๊เอาเงินมาแลกปะเนี่ย อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ ต้องทอนเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้อ่าโอเค เจ๊คราวหน้าอย่ามาแลกตังค์นะ อ่าโอเคครับผมก็เขาให้ผม กด enter เพื่อจบวันนะครับอันนี้ หาของไม่เจอหนึ่งเนาะก็ได้ ได้กำไรมาประมาณหนึ่งร้อยสิบหกดอลเนาะตอนนี้ต่อมานะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเติมของก่อนนะ อ่าน้ำมันขายไม่ค่อยดีเลยอ่ะอันนี้คือขนมปังใช่ไหม ขนมปังเดี๋ยวผมยังไม่เติมดีกว่าอันนี้ อันนี้ก็ยังไม่ใกล้หมดเนาะ เดี๋ยวผมจะ ดูก่อนว่าผมมี ผมขาดอะไรบ้าง อ่า ก็มีทุกอย่างแล้วนี่ เดี๋ยวผมต้องไปเติมน้ำมันหนึ่งเนาะ แล้วก็ไอ้เนี่ย อันนี้ก็ ก็เหลือเยอะอยู่นี่ อ่า โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวผมมาเติม ผมเอาอย่างนั้นหนึ่งมาแล้วกันนะครับผม อ่า น้ำมันนะ นี่ แล้วก็นี่ อ่า โอเค นะครับ เพื่อที่จะให้วันนี้เราแบบ แบบลูกค้าแบบไม่ต้องแบบ เอ้ย หานั่นไม่เจอ หานี่ไม่เจอนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะ ผมจะไม่วางมั่วเนาะ ผมจะแบบ คือถ้าเกิดว่าแบบผมซื้อเขาเรียกอะไร บัตร บัตรอันนั้นอะ บัตรอนุญาตขายของอะครับผม ถ้าเกิดว่าผมได้ซื้อแล้วผมก็จะแบบ เอาของชิ้นอื่นมาวางเนาะ ผมจะไม่วางมั่วนะครับ อ่า น้ำมัน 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 อ่ะ ตรงนี้นะครับผม กด G ว่าง โอเค แล้วก็ อันนี้เป็น เฮ้ย แป้งอันนี้ขายดีนะผมว่า อ่าฮะ อ่า โอเค เต็มอยู่นะครับผม แล้วก็ผมจะไปเอา ขนมปังนะครับผมมาใส่ตรงนี้เนาะ อ๋อ ขนมปังก็เต็มอยู่นะครับผม ก็เตรียมไว้นะครับ เผื่อแบบ เปิดร้านมาแล้วลูกค้าแบบ ลูกค้าเยอะอะไรเงี้ย เออ ซีเรียล อู้ ซีเรียลขายดีนะครับ ซีเรียลตัวนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ต้องช่องนี้ครับผม อ่า ซีเรียลนี้ขายดีนะครับผม โอเค วางเลยนะครับผม แล้วก็ เปิดร้านนะครับผมมาครับ เชิญครับผม เชิญครับ ร้าน MOty supermarket เปิดแล้วนะครับผม อ่า เฮ้ย เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันมีการจ่ายบิลใช่ปะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือบิลเราใช่ไหม payment อันนี้คือยังไม่ใช่เนาะ อ๋อ อันนี้ก็ต้องซื้อแบบ ซื้อ product คือผม ผมขออนุญาตลงแบบ mod ไทยเนาะ เพราะว่า ตอนนี้ผมแบบ ผมไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับเพื่อนๆ ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะ อ่ะเชิญครับผม หยิบ หยิบได้เลยครับผม หยิบเยอะๆเลยก็ดีนะครับผม อ่า ก็จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับผม เป็น เก้าจุดแปดศูนย์ นะครับผม ยังไม่มีลูกค้าคนไหนที่บ่นแบบไอ้ของแพงนั่นนี่นู่น แต่มีแบบว่าบ่นแบบหาของไม่เจอแค่นั้นเองครับผม อ่า โอเค อันนี้ผม โอเค เหลือเยอะอยู่นะครับ อย่าเพิ่งเติมก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ใกล้ ใกล้ละ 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 อ่ะ เชิญหยิบเลยครับผม เชิญหยิบเลยครับ มาแล้วครับผม มาแล้ว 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 อ่า อู้ย ชื่อเยอะนะครับพวกนี้ จ่ายเป็นบัตรเครดิตขอบครับผมนี่จ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับผม เชิญครับผมเล่เข้ามาครับผม ร้าน MOtyChannel นะครับผมเปิด supermarket เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใครที่ผ่านไปผ่านมาแบบอยากซื้อของเขาบ้างก็สามารถซื้อได้นะครับผม เดี๋ยวผม อ่า ผมต้องซื้อ เฟอร์นิเจอร์ อ่า แต่ตอนนี้ผมยังแบบ ยังขายอะไรได้ไม่เยอะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้เหลือแค่ ห้าสิบสาม ดอลเองนะครับผม มีลูกค้ามา อ่า มีลูกค้ามา มาแล้วครับผม ทำไมซื้อน้อยจังเลยอ่ะ โอเคครับผม เชิญครับ เชิญครับ เชิญเชิญเชิญ อ่ามีอะไรใกล้หมดไหม หยิบเลยครับผมอืมซีเรียลตัวนี้ขายดีนะผมว่า อ่าโอเคอ่ะอันนั้นก็ขายดีเหมือนกันนะครับผม อ่าเอาไว้แบบให้ลูกไปเรียนตอนเช้าใช่ไหมครับผมอืม ดีเลยครับผมร้านเรามีทุกอย่างครับผมเดี๋ยวอนาคตข้างหน้าเดี๋ยวร้านเราแบบพัฒนาเรื่อยไปนะครับผม ตอนนี้ทั้งพูดทั้งเล่นแบบทำไมรู้สึกมันเหนื่อยจังวะ อันนี้ผมต้องโอ้โหมึงเอาเงินมาแลกใช่ไหมเนี่ย ฮะ เก้าสิบสี่ โอเค โอ้เนี่ยเราเอาเงินมาแลกให้ลูกไปโรงเรียนใช่ไหมเราอะ อ่าเชิญครับผมเชิญครับ อ่าเชิญครับ คนคนนี้แต่งตัวดีน่าจะซื้อของเยอะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวนะมีอะไรใกล้หมดยัง ซีเรียลอ๋อยังยังมีอยู่นะยังมีอยู่วะโอเคเออเอาเอา อืมเดี๋ยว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  open open แป๊บหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บ อ๋อกดตัว E ก็คือปิดใช่ไหมปิดเคาน์เตอร์เนาะ โอ้ตกใจหมด อันนี้ไม่ต้องทอนครับผมขอบคุณครับคุณยาย อ่ามีอะไรใกล้จะหมดไหมนะอันนี้ก็ยังเหลืออยู่นะครับผมขนมปังก็ยังเหลือนะครับแล้วก็ น้ำมันนะครับผมเดี๋ยวผมเอาขึ้นเชลฟ์อีกนิดนึงนะครับผมอ่าโอเค แล้วก็มีอะไรใกล้จะหมดหรือยังนะ อ๋ออันนี้อันนี้นี่ อืม MOty ทำไมไม่เช็คมาเนี่ยเอ้ยถ้าเกิดว่าแบบ ลูกค้าเข้ามาลูกค้าหาของไม่เจอเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม อ่าโอเคครับผม เชิญครับเชิญครับอือซื้อของไปทำอาหารใช่ไหมเนี่ย สิบเจ็ดจุดสองศูนย์ นะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมจะมี mod ที่เป็นภาษาไทยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ อาจจะเป็น mod ที่แบบ อาหารพวกเอ่อพวกของ เขาเรียกอะไรนะ ของแบบของ ของไทยเราอ่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นพวกเนสกาแฟพวก อะไรต่างๆนานานะครับผม คือผมมี mod อยู่เนาะ อ่าโอเค สามจุดศูนย์ นะครับผม อ่ะมาครับผม อ่ะอุ้ยเอาหมดเลยนี่ว่าโอ้เดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปจัดขึ้นเชลฟ์ให้นะครับผม โอเคแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะครับผมมาแล้วครับผม อ่าโอเคครับผม โอ้โห พี่แว่นเมื่อกี้เหมาจนหมดเลยนะครับผม อืมลูกค้าคนอื่นแบบ หาของไม่เจอเลยอ่ะ อ่าโอเคนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปสั่ง โกโก้ครันช์มาอีก โกโก้ครันช์โกโก้ครันช์โกโก้ครันช์ สั่งสองเลยแล้วกันนะครับผม อ่าโอเคเพราะว่าขายดีนะครับโกโก้โอ้เจ๊ เจ๊ก็เอาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย โอเคจ่ายเป็นเงินสดมานะครับผมเป็น เอาตังมาแลกอีกแล้ว อืม เอาตังค์มาแลกให้ลูกไปโรงเรียนปะเนี่ยโอ้ เชิญครับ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 เชิญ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  เดี๋ยวผมจะเอาของมาวางก่อนนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเค อ่ะแป๊บนึงครับผมมาแล้ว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  โอ้ขอโทษที่ช้านะครับผม โอ้โหซื้ออันเดียวเนี่ยนะ ทำไมไม่ซื้อหลายๆอันบ้างลุงโอ้โห หาอันนี้ไม่เจออีกแล้ว โอ้ ไอ้แป้งนี่ขายดีเหมือนกันนะครับผม มาแล้วครับผมมาแล้วครับโอ้ซีเรียลนี้ขายดีมากเลย อันนี้ต้องทอน เนี่ยเอาแบบ โอ้โหมาแลกตังค์อีกแล้ว สี่ศูนย์ เปิดไฟแป๊บนึงเปิดไฟแป๊บนึง อ่ามาแล้วครับผม โอเค จ่ายเป็นเงินสดมานะครับผมอ่าโอเคพอดีเนาะ อะไรหมดเอ้ยไอไอซีเรียลนี่หมดซีเรียลนี่หมดซีเรียลนี่หมด ที่สั่งมาเมื่อกี้เนี่ยเออ เฮ้ย แป๊บนึงนะครับลูกค้าแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึง เฮ้ยอือหือเอาลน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  อ่าอ่าโอเคพอดีนะครับผมแล้วก็ อ่าอุ้ย ซีเรียลนี้จะหมดแล้ว โอเคครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับ สองกล่องนะครับผม เก้าจุดแปดศูนย์ ดอลครับผมไม่แพงนะครับผมอ่า ซีเรียลนี่ก็ แต่ขนมปังขายไม่โอ้ยน้ำมันน้ำมันน้ำมัน เจ๊คนนี้ไปทำอาหารเย็นใช่ไหมครับผมอ่าทอดซีเรียลใช่ไหม <laughs> ทอดซีเรียล อ่าโอเคครับผมเดี๋ยว อ่าน้ำมันน้ำมันอ่าโอเคน้ำมันอยู่นี่ จัดน้ำมันขึ้นเชลฟ์แล้วครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวผมต้องสั่งน้ำมันเข้ามานะ สองทุ่มแล้ว ก็จะได้ปิดร้านแล้วครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ เชิญครับผมเชิญครับอ่าโอเคจ่ายเป็นบัตรเครดิตนะครับผม สามจุดสองศูนย์ โอเคครับผม อ่าลูกค้าคนสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวผมจะปิดร้านแล้วเนาะ โอเคครับผม โอเคพอดีครับ โอเค นะครับผม อ๋อมีหาของไม่เจอหนึ่งคนนะครับแล้วก็ รายจ่ายของเราวันนี้อื้อหือ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยว จัดของขึ้นเชลฟ์ก่อนเนาะ แล้วก็ผมจะสั่งมาอย่างละสองนะเพื่อนๆ อันนี้เป็นอะไรซีเรียลยังเหลืออยู่ ขนมปัง ขนมปังขายไม่ดีเลยอะเพื่อนๆผมว่าผมจะยังไม่สั่งสั่งขนมปังมานะเพราะว่า ขนมปังตัวนี้ขายไม่ออกแต่ก็ ต้องสั่งมาน่ะ โอเค เพราะว่าบางทีแบบ ลูกค้าเอ้ย อ๋อล็อกอยู่ อ๋อนี่ก็เต็มอยู่โอเค อันนี้ขนมปัง อ่าผมต้องสั่งไอ้นี่มา ผมต้องสั่งอันนี้มาหนึ่งอัน เฮ้ย อันนี้ราคาขึ้นนะครับผม แล้วก็ อ่า โอเค เดี๋ยวก่อนเปิดร้านผมต้องปรับราคา คือมันมีราคาขึ้นราคาลงอยู่นะเพื่อนๆ อันนี้ ห้าจุดแปดศูนย์ อุ๊ย ราคาขึ้นเป็น ห้าจุดเก้าศูนย์ ละกันนะครับผม แล้วก็อันนี้ราคา ราคา โอเคได้อยู่ อ่า มันจะมีบอกไหมว่ามันขึ้นมันลงวะเนี่ย แปดจุดห้าสี่ แปดจุด หก ละกัน อ่า อันนี้ขายดีเนาะ เอากำไรหน่อย อันนี้ สามจุดหก อุ้ย แพงไป เอาไป สี่จุดศูนย์ แล้วกันนะครับผม อันนี้ สามจุด นิดหน่อย อันนี้ โอเคได้อยู่ แพงไปไหม อ่ะ โอเค นิดหน่อย นิดหน่อย อ่า เดี๋ยวผมไปเอาของเข้ามาในร้านก่อนนะครับผม คือเชลฟ์มันก็มีเยอะนะครับ แต่ผม ผมแบบ ถ้าเกิดมีสินค้าอันใหม่ ผมก็อยากจะ แบบเอามาจัดเลยเนาะ ผมไม่อยากแบบไปรวมเชลฟ์กันนะครับผม เพราะผมขี้เกียจจัดแบบ ภายหลังเนาะ เพราะว่าผมไปดูข้อมูลมานะครับผมไปดูสตรีมเมอร์คนอื่นมาแล้วรู้สึกว่า เอ้ย พอแบบพอเราวางมั่วๆไปใช่ไหม shelf มันก็จะเต็มใช่ไหม แล้วทีนี้เราต้องแบบ มาจัด shelf ใหม่อะไรเงี้ย อืม ผมว่าผมทำอย่างนี้ดีกว่านะครับผม อ่า โอเค ก็ตามนี้นะครับ อ่า โอเค คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม อ่า มันเป็น อี พี เปิดนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับผม ก็เล่นเพลินๆนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอไปเก็บตังค์ก่อนนะครับ เล่นเก็บตังค์ก่อนเดี๋ยว อี พี หน้ามีมอดไทยนะครับผม ก็คือเป็นภาษาไทยหมดนะ แล้วก็จะมีพวกลูกน้องช่วยจัดของด้วยนะครับ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเค สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ